มื้อกลางวันวันนี้นะครับ มาในส่วนของน้ำพริกปลาทูแล้วก็นี่ พวกของทอดใดๆ มีผักแอมผักไร ความข้นคลักของน้ำพริกปลาทูเกือบหก น้ำพริกปลาทู and ปลาร้า ยอ ข้าวสวยมาเลย ชิมเปล่าๆก่อน ถูก มาละ มาละ ใส่ไปเลยครับ เครื่องบินมา แวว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  เผื่อใครยังไม่ได้กินมื้อกลางวันนะครับ คิดอะไรไม่ออก กินตามกันได้ ปิดคลิปไปด้วยภาพนี้แล้วกันครับ